แต่ถ้าต้องการส่งแบบไม่แจ้งเตือนคลิกค้างที่ปุ่มส่งครับ ปึ๊บ ก็จะมี pop-up ให้เราเลือกนะครับว่าส่งโดยไม่แจ้งเตือน อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ใหม่นะครับที่ทางแอปพลิเคชัน Line เพิ่มเข้ามานะครับนั่นก็คือระบบที่สามารถส่งข้อความแบบไม่ต้องแจ้งเตือนให้คนรับได้รู้นะครับผมเชื่อว่ามีบางกรณีนะครับที่คุณผู้ชมอยากส่งข้อความแต่ไม่ต้องการให้มันแจ้งเตือนรบกวนคนรับนั่นเองนะครับรอเขาเปิดมาดูเองนะครับเพราะว่ามีบางช่วงเวลาอย่างเช่นหลังเลิกงานแล้วเราอยากส่งข้อความบางอย่างบอกเจ้านายแต่ไม่อยากรบกวนเวลาส่วนตัวเขาเราก็จะส่งแบบนี้ก็ได้ครับผมถือว่าเป็นระบบที่ดีมากๆเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปิดใช้งานกันเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับเราก็จะเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Line กันเลยครับปึ๊บพอเข้ามาแล้วนะครับให้คุณผู้ชมไปที่เมนูการตั้งค่าที่อยู่มุมขวาบนตรงนี้ครับ ไอคอนฟันเฟืองนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บพอเข้ามาแล้วให้คุณผู้ชมหาเมนู Line Lab นะครับก็คือตัวนี้นี่เองนะครับเป็นห้องทดลองของ Line นั่นเองนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บในนี้จะเป็นการรวมฟีเจอร์ใหม่ของแอปพลิเคชัน Line ที่ยังอยู่ในช่วงทดลองอยู่นะครับเราก็เลื่อนลงมาเลยครับ หาหัวข้อฟีเจอร์ใหม่ตัวนี้ครับ ส่งข้อความโดยไม่แจ้งเตือนนั่นเองนะครับพอเราเจอแล้วเนี่ยให้คุณผู้ชมมาติ๊กเปิดที่ช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้เลยครับติ๊กเข้าไปเลยปึ๊บเรียบร้อยครับคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถส่งข้อความโดยไม่ต้องแจ้งเตือนได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีส่งกันนะครับว่ามันส่งยังไงนะครับกลับออกมาที่ไลน์หน้าหลักนะครับแล้วก็ไปที่ห้องแชทนั่นเองนะครับเข้าไปเลยเลือกสักแชทหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองส่งข้อความนะครับถ้าคุณผู้ชมต้องการส่งข้อความโดยไม่แจ้งเตือนนะครับให้คุณผู้ชมมาคลิกค้างที่ปุ่มส่งครับแบบนี้นะครับคลิกค้างแล้วมันจะมี pop-up ให้เลือกครับว่าส่งตามปกติหรือว่าส่งแบบไม่แจ้งเตือนนะครับถ้าเราไม่ต้องการให้มันแจ้งเตือนก็เลือกแบบไม่แจ้งเตือนนะครับปึ๊บ แบบนี้นะครับเพียงเท่านี้ข้อความตัวนี้เนี่ยก็จะถูกส่งไปไม่มีเสียงแจ้งเตือนไปรบกวนอีกฝ่ายนะครับแต่ถ้าเราอยากส่งปกติก็ไม่ต้องคลิกค้างครับคลิกส่งได้เลยแบบนี้ปึ๊บเห็นไหมครับมันก็จะส่งเลย แต่ถ้าต้องการส่งแบบไม่แจ้งเตือนคลิกค้างที่ปุ่มส่งครับ ปึ๊บ ก็จะมี pop-up ให้เราเลือกนะครับว่าส่งโดยไม่แจ้งเตือนปึ๊บ เรียบร้อยครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถส่งข้อความโดยไม่ต้องแจ้งเตือนอีกฝ่ายนะครับรอให้เขามาเปิดอ่านเองนะครับมันเป็นการดีมากๆนะครับที่เราจะไม่รบกวนอีกฝ่ายหนึ่งในช่วงเวลาที่เขาไม่ได้อยู่ในเวลางานนะครับเป็นเวลาพักผ่อนของเขาคุณผู้ชมก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆครับผมสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามช่องของนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับนายตึ๋งหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย